รรคก้าวไกลซัดกองทัพเรือเลยครับว่าไม่มีความจริงใจในการกู้เรือหลวงสุโขทัยเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งคำถามว่ามีความพยายามจะล็อกสเปคการจัดซื้อจัดจ้างการกู้เรือหรือไม่และพอดูเหมือนว่าจะเริ่มมีการตรวจสอบกันทางกองทัพเรือก็ reset ล้างกระดานใหม่เลยทั้งที่ อ้างว่าเอกสารยังไม่ครบแต่ว่าเป็นเอกสารที่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับ นายชยพล สท้อนดี สสกทมพรรคก้าวไกลตั้งข้อสังเกตและก็ข้อเสนอแนะถึงการกู้เรือหลวงสุโขทัยโดยไล่เรียงเหตุการณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่เกิดเหตุเรือสุโขทัยอับปาง หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยท่าทีของกองทัพเรือตลอด1ปีที่ผ่านมามีลักษณะประวิงเวลาทั้งเรื่องการยื่นซองประมูลโครงการกู้เรือหลวงสุโขทัย ระหว่างนี้มีการตั้งข้อสังเกตจากสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลว่ามีการล็อกสเปคการจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่จนทำให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องออกมาบอกว่าขอสอบสวนหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้กองทัพเรือเนี่ยได้เริ่มต้นกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ทั้งหมดโดยให้เหตุผลที่ล้างกระดานว่าเอกสารไม่ครบ ทำให้กรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรต้องเชิญกองทัพเรือเข้ามาชี้แจงเลยนะครับเพราะว่าการขาดเอกสารที่ไม่ใช่ใจความสำคัญจริงๆแล้วมองว่าเอกสารเหล่านี้เนี่ยยื่นตามทีหลังได้ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งกระบวนการครับ
นอกจากนี้ยังมีเอกสารจากหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการดูแลการใช้งานยุทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาภายในประเทศไทย2ฉบับนะคะเป็นการทวงถามรายงานข้อเท็จจริงและก็เตือนว่าตามสัญญาการใช้ยุทโธปกรณ์จากสหรัฐอเมริกาก่อนจะให้บุคคลที่3มายุ่งเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต้องได้รับคำยินยอมจากรัฐบาลของสหรัฐก่อนพร้อมแจ้งให้กองทัพเรือไทยทำตามข้อตกลงการใช้อาวุธแต่ผ่านมาเกือบ1ปีแล้วกองทัพเรือยังไม่มีการส่งรายงานจนทางอเมริกาส่งจดหมายทวงถามอีกฉบับหนึ่ง ดังนั้นจึงตั้งข้อสงสัยว่าที่ผ่านมาตลอด1ปีกองทัพเรือนอกจากประวิงเวลาแต่ถ่วงเรื่องของการกู้เรือแล้วเนี่ยยังคงล่าช้าเรื่องของการสรุปข้อเท็จจริงอีกด้วย นายชยพลกล่าวบอกว่าการกู้เรือเพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสาเหตุการล่มของเรือหลวงสุโขทัยเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่ต้องมีถึงจะสามารถเปิดรายงานข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กับประชาชนได้นะคะซึ่งเป็นที่น่าสงสัยว่าเหตุใดเมื่อสหรัฐมาช่วยกู้เรือแล้วทำไมถึงจบแค่การปลดอาวุธตอนนี้ท่าทีของกองทัพเรือเองไม่มีความชัดเจนเลยว่าจะยังกู้อยู่หรือไม่และคงต้องถามว่าเรายังคาดหวังความชัดเจนจากกองทัพเรือได้อยู่หรือเปล่าพร้อมเรียกร้องให้กองทัพเรือออกมายืนยันให้ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ความจริงกันเมื่อไหร่ทั้งนี้อาจจะต้องมีการสื่อสารไปถึงกองทัพเรือให้ออกมาชี้แจงถึงความตั้งใจจริงในการกู้เรือด้วยและอาจจะมีการเสนอเข้ากรรมาธิการในสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวรอติดตามอาทิตย์หน้าค่ะ
ครับนี่ก็ผ่านมาเป็นปีนะยังไม่รู้เลยนะว่าเรือจมเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ